พระเจ้ามินดงทรงเป็นกษัตริย์ที่สามารถที่สุดพระองค์หนึ่งที่พม่าเคยมีมา แต่ตั้งแต่เริ่มรัชสมัย พระองค์ก็ต้องทรงพบกับความผิดหวังและความอับอายจากการติดต่อกับอังกฤษ พระองค์ทรงมีอุดมคติที่ทรงนำมาปฏิบัติใช้ได้จริง ทรงเด็ดขาดแต่สุภาพ ทรงเป็นนักชาตินิยม แต่ทรงทราบขอบเขตของความอ่อนแอของชาติ พระเจ้ามินดงในวัยเยาว์ทรงฝึกฝนพระองค์เองอยู่กับคัมภีร์ใบลานและแผ่นหนังตามวัดอารามต่างๆ พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งสันติอันแท้จริง และเมื่อพระองค์เป็นผู้นำกบฏต่อต้านพระเชษฐาผู้กามแมงนั้น ก็ไม่ใช่เพื่อแสวงหาอำนาจ แต่เพราะความสำนึกในมนุษยธรรม ที่จะให้สงครามฆ่าชีวิตประชาชนพม่าในการต่อสู้กับอังกฤษ ผู้มีฐานะได้เปรียบกว่าจบลง การกบฏของพระองค์ดูเป็นเรื่องพิเศษ เพราะเป็นการกบฏครั้งเดียวในราชวงศ์อลองพญาที่ไม่ได้ติดตามมาด้วยการประหารชีวิต พระเจ้ามินดงกลับทรงแต่งตั้งบรรดาเสนาบดีสมัยพระเชษฐาไว้ในตำแหน่งเดิม และทรงยกย่องพระเจ้าผู้กำแมงไว้ตามสมควรแก่พระเกียรติยศ พระเจ้ามินดงทรงเชื่อมั่นว่าอังกฤษคงปฏิบัติตามกฎแห่งการทูตและสันถวไมตรีระหว่างชาติ และภายหลังการเจรจาที่ยืดเยื้อมานาน ก็คงจะคืนพม่าตอนล่างให้แก่พระองค์ เมื่อพระองค์กลับไปเมืองอมรปุระในฐานะกษัตริย์ พระองค์ทรงปลดปล่อยชาวยุโรปทั้งหลายที่พระเจ้าผู้กำแมงทรงกักขังไว้ โดยส่งกลับไปให้แม่ทัพอังกฤษ พร้อมกับให้นำพระราชสารของพระองค์ไปแจ้งว่ากองทหารพม่าได้รับคำสั่งให้เลิกปะทะกับกองทัพอังกฤษ แต่จะส่งทูตสันติภาพไปแทน แม่ทัพอังกฤษส่งเรื่องต่อไปให้ลอร์ดดานฮูซี ลอร์ดดานฮูซีออกคำสั่งให้กองทัพอังกฤษครอบครองดินแดนที่ยึดมาได้แล้วไว้ให้มั่นคง ขณะเดียวกันก็แต่งตั้งนายพันอาเธอร์แฟร์ข้าหลวงยะไข่เป็นข้าหลวงคนใหม่ประจำพะโค ให้อำนาจเต็มที่ในการต้อนรับทูตจากกษัตริย์พม่า คณะทูตพม่าเดินทางมาถึงก็ร้องขอให้กองทัพอังกฤษถอนทหารออกจากแคว้นพะโค โดยขอให้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพ แฟร์ตอบว่าได้ประกาศผนวกมณฑลดังกล่าวไปแล้ว และเป็นความจริงที่ประจักษ์กันอยู่ ซึ่งเขาไม่มีอำนาจหน้าที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ลอร์ดดันฮูซีเองคงจะทราบดีว่าการยึดมณฑลพะโคไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างชาตินัก และพยายามแสวงหาหลักฐานทางกฎหมาย โดยขอให้กษัตริย์พม่าลงนามในสนธิสัญญายินยอม เมื่อพระเจ้ามินดงปฏิเสธไม่ตกลงตามข้อเสนอในสนธิสัญญานั้น ลอร์ดดันฮูซีก็เพียงประกาศว่าบัดนี้สงครามอังกฤษกับพม่าครั้งที่2จบลงแล้ว และอังกฤษยังคงยึดดินแดนขึ้นไปจนถึงเมืองแปลไว้ การกระทำของลอร์ดดันฮูซีทำให้พระเจ้ามินดงทรงเสียพระเกียรติ และทำให้พระองค์และข้าราชบริพารรวมทั้งเจ้าชายขนองพระอนุชาทรงผิดหวังมากเจ้าชายขนองทรงเตรียมการโจมตีอังกฤษอีกทรงรู้สึกเชื่อมั่นเช่นเดียวกับพระเจ้าผู้กำแมงว่าอังกฤษคงจะไม่มีเมตตาอารีต่อชาวพม่าอีกต่อไป อันที่จริงอาศัยเพียงความกล้าหาญสติปัญญาและบุคลิกภาพของพระเจ้ามินดงที่ช่วยป้องกันไม่ให้ทัพพม่าที่กลับลงไปพม่าตอนล่างทำสงครามต่อไปส่วนในพม่าตอนล่างทั้งชาวพม่าและเชื้อชาติอื่นๆต่างโกรธแค้นการที่ลอร์ดดานฮูซีเข้ามาวุ่นวายและไม่พอใจที่พระเจ้ามินดงทรงอดทนเฉยอยู่ ยิ่งกว่านั้นยังเกิดการอดอยากเนื่องจากไม่ได้ทำนากันเลยในระหว่างสงครามทำให้ประชาชนไม่พอใจกันยิ่งขึ้น หัวหน้าพม่าผู้หนึ่งตั้งปณิธานว่าจะแยกตั้งอาณาจักรพม่าตอนล่างเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อพระเจ้ามินดงหรือลอร์ดดานฮูซี จึงรวบรวมกองทัพประมาณ 4,000 นายเข้าปล้นกองทัพอังกฤษปรากฏว่าได้ผลดีมากหัวหน้าชาวกะเหรี่ยงก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันประกาศตนว่าจะเป็นกษัตริย์กะเหรี่ยงคนแรกในพม่าตอนล่างจึงปลุกปั่นชนชาติเดียวกันในบริเวณที่ราบลุ่มปากแม่น้ำให้รวมกำลังเข้าทำลายสถานที่ราชการทุกแห่ง เมื่อกองโจรพม่าแสดงตัวออกมาหลังจากได้ชัยชนะย่อยๆครั้งแรกๆก็ถูกปราบปรามลงอย่างรุนแรงตรงข้ามกับพวกกะเหรี่ยงซึ่งหลบซ่อนอยู่ได้ถึง5 ปีก็ให้เกิดความเสียหายแก่ทหารและพลเรือนในฝ่ายรัฐบาลอังกฤษ พระเจ้ามินดงทรงตระหนักดีถึงความสำคัญที่จะรักษาการติดต่อฉันมิตรกับอังกฤษไว้จึงตั้งพ่อค้าชาวสกอตผู้หนึ่งคือนายโทมัสสเปียร์และนายทหารอังกฤษ2นายคือนายพันตรีแอลเลนและกัปตันเลตเตอร์ขึ้นเป็นที่ปรึกษานอกจากนั้นพระองค์ยังทรงแต่งตั้งพ่อค้าชาวอาร์เมเนียชื่อนายแมคเคอร์ติสเป็นข้าหลวงเมืองชายแดนคือเมืองมินลาบนฝั่งแม่น้ำอิระวดีมีคำสั่งพิเศษให้เขาเชิญนายทหารอังกฤษและพม่ามาเลี้ยงเสมอๆแม้พระเจ้ามินดงจะแสดงไมตรีและความปรารถนาดีเช่นนั้น ลอร์ดดันฮูซีก็มิได้แสดงตอบ ในปีคริสตศักราช 1854 เมื่อกษัตริย์ตัดสินใจจะเจรจากันตรงๆจึงส่งคณะทูตไปกันกัตตาขอร้องให้คืนมณฑลพระโคให้พระองค์ แต่ลอร์ดดันฮูซียังคงดื้อดึงและชี้นิ้วไปยังพระอาทิตย์อย่างทะนงพร้อมกับพูดว่า ตราบใดที่พระอาทิตย์ส่องแสงพระโคก็ยังคงเป็นของอังกฤษ เมื่ออังกฤษตอบกลับมาดังนั้นพระเจ้ามินดงจึงพยายามพัฒนาเศรษฐกิจในอาณาจักรของพระองค์แม้จะไม่มีทรัพยากรมากดังเช่นเคยได้จากเมืองพระโคก็ตาม พระองค์ไม่เคยฝึกหัดหรือมีประสบการณ์ในด้านการวางแผนเศรษฐกิจมาก่อนแต่ทรงมีความคิดก้าวหน้ากว่าคนรุ่นเดียวกัน ทรงวางแผนที่จะให้รัฐควบคุมการค้านานาชาติในขณะที่เปิดการค้าเสรีภายในอาณาจักรทรงใฝ่ฝันจะได้เงินกำไรจากการค้านานาชาติมาปกครองอาณาจักรและจะยกเว้นภาษีโดยตรงจากประชาชนทั้งหมด พระเจ้ามินดงทรงค่อยๆนำระบบเงินตราเข้ามาทดแทนระบบการแลกเปลี่ยนสิ่งของและให้ใช้เงินแท่งและทองแท่งเป็นมาตรฐานกลางในการแลกเปลี่ยน พระองค์ยังโปรดให้ตั้งโรงกษาปณ์ซึ่งผลิตเหรียญจัดเป็นทางการมีเครื่องหมายนกยูงสลักอยู่บนเหรียญ เซอร์อาเธอร์แฟร์ผู้นำคณะทูตมาพม่าในปีคริสตศักราช 1855 พยายามทูลชวนพระเจ้ามินดงให้ทำสนธิสัญญาค้าขาย แต่ถึงแม้พระเจ้ามินดงจะทรงต้อนรับเขาอย่างดีเพียงใดก็ตาม แฟร์ก็มิอาจแสวงหาข้อตกลงจากพม่าได้ ในปีคริสตศักราช 1862 เมื่อพ่อค้าอังกฤษที่ย่างกุ้งรบเร้าหนักเข้าแฟร์ก็เข้าไปยังเมืองหลวงพม่าอีกและสามารถทำสนธิสัญญาค้าขายได้ พระเจ้ามินดงทรงสนพระทัยให้มีผู้แทนอังกฤษมาอยู่ที่เมืองหลวงนานมาแล้วแต่ยังคงผิดหวังเพราะอังกฤษยังคงไม่ยอมให้พระองค์ส่งผู้แทนพม่าไปประจำที่ลอนดอน เซอร์อาเธอร์แฟร์และพ่อค้าอังกฤษแสดงความผิดหวังที่พระเจ้ามินดงไม่ทรงยินยอมเลิกการควบคุมการค้านานาชาติแต่สนธิสัญญาค้าขายที่กระทำขึ้นในปีคริสตศักราช 1862 นั้นอังกฤษได้รับผลตามความปรารถนาของตน คณะทูตอังกฤษดูเหมือนได้รับค่าจ้างจากพ่อค้าอังกฤษที่เมืองย่างกุ้งการที่อังกฤษละเมิดข้อสัญญาค้าขายทรยศต่อพระเจ้ามินดงเป็นหลักฐานยืนยันความสงสัยของพระเจ้ามินดงในเรื่องการลงนามในสัญญานั้นว่ามีมูลเหตุความเป็นจริง และเพราะพระองค์ทรงให้เกียรติแก่แฟร์อย่างสูง จึงทรงยอมตกลงด้วยข้อที่น่าสลดใจสำหรับพระเจ้ามินดงอยู่ที่ทรงซื่อตรงและเชื่อคนมากไป เมื่ออังกฤษต้องเผชิญกับความเสียหายในสงครามไครเมียและการจลาจลในอินเดียพระองค์มีโอกาสที่จะยึดพม่าตอนล่างกลับคืนมา กลับทรงห้ามปรามเจ้าชายขนองผู้ทรงประสงค์จะเข้ารุกรานดินแดนของอังกฤษเป็นอย่างยิ่งโดยตรัสว่าเราต้องไม่แทงเพื่อนข้างหลังแต่อังกฤษไม่เคยรีรอที่จะทำร้ายพระองค์ข้างหลังอีกหลายครั้งหลายหนต่อมานอกจากความผิดพลาดดังกล่าวแล้วพระเจ้ามินดงทรงประสบความสำเร็จในการปลุกความมั่นใจให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนและความภาคภูมิใจในเกียรติของชาติให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวพม่าไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรของพระองค์หรือภายใต้การปกครองของอังกฤษก็ตาม ก่อนที่ชาวพม่าจะฟื้นตัวจากความประหวั่นภัยสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่หนึ่งสงครามครั้งที่สองก็เกิดขึ้นและท่ามกลางเหตุการณ์นั้นชาวพม่ารู้สึกพ่ายแพ้และอับอายขายหน้า เนื่องจากเมืองหลวงเก่าเช่นอังวะและอมรปุระเกี่ยวข้องกับการประสบความอัปยศและความพ่ายแพ้ที่น่าโศกเศร้าในปีคริสตศักราช 1824 ถึง 1826 และปีคริสตศักราช 1852 พระองค์จึงโปรดให้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่คือเริ่มสร้างเมืองมันทะเลอันงดงามในปีคริสตศักราช 1857 และสร้างเสร็จในปีคริสตศักราช 1861 แต่พระองค์ทรงย้ายราชสำนักในปีคริสตศักราช 1858 หลังจากสร้างเพียงพระราชวังเสร็จเท่านั้น เมื่อพระองค์มิอาจทำให้เมืองมันทะเลเป็นศูนย์กลางการเมืองในดินแดนใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดังเช่นสมัยพระเจ้าอนุรุตพระเจ้าบุเรงนองและพระเจ้าอลองพญา ก็ทรงปรารถนาจะทำให้เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและศาสนาของแหล่งนั้น พระองค์ทรงปรารถนาจะส่งคณะทูตไปยังกษัตริย์ไทยแต่ทรงเกรงว่าทั้งไทยและอังกฤษผู้เป็นพันธมิตรจะไม่ตอบรับดังนั้นจึงส่งสมณทูตนำบรรณาการและความปรารถนาดีไปถวายสมเด็จพระสังฆราชหัวหน้าคณะสงฆ์ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงยินดีกับการแสดงมิตรภาพดังกล่าวอย่างยิ่งและรีบส่งสมณทูตตอบกลับไปยังสังฆราชพม่าที่กรุงมันทะเล พระเจ้ามินดงทรงเตรียมการสังคายนาพุทธศาสนาครั้งที่ 5 ขึ้นในกรุงมันทะเล รัชสมัยของพระเจ้ามินดงเริ่มต้นด้วยสมัยที่มืดคลึ้มด้วยความสูญเสียและผิดหวังของชาวพม่าแม้จะเป็นสมัยที่สว่างไสวเล็กน้อยในตอนกลางแต่ก็จบลงด้วยความมืดและความเศร้านอกจากอังกฤษจะหักหลังพระองค์แล้วบรรดาพระโอรสบางพระองค์และคณะเสนาบดีต่างวางแผนทรยศต่อพระองค์ พระองค์ทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายขนองพระอนุชาเป็นรัชทายาท ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถมีประสบการณ์และบุคลิกลักษณะเหมาะสมที่จะครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเจ้ามินดง นอกจากนั้นยังทรงเป็นนายทหารเลือดร้อน เคยมีประสบการณ์และการศึกษามามาก ในระยะหลังได้ทรงศึกษาการติดต่อและกฎหมายระหว่างชาติและทรงเป็นผู้พิพากษาที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งเสด็จออกตัดสินคดีในศาลสูงสุดลุดดอเป็นประจำพระองค์มีตำแหน่งเป็นแม่ทัพได้ทรงจัดการปรับปรุงอาวุธและการฝึกกองทัพของพม่านอกจากนั้นยังสนพระทัยร่วมกับโครงการอุตสาหกรรมของพระเชษฐาทรงตั้งบริษัททำอาวุธและดินปืนขึ้นพระองค์ทรงขมขื่นเรื่องที่อังกฤษดูถูกพระเชษฐาแต่ขณะเดียวกันก็ทรงตระหนักดีว่ากองทัพพม่ามีอาจต่อต้านอังกฤษได้เพราะขาดกำลังอาวุธอยู่มากดังเช่นเคยมา เจ้าชายและนายพันสเลเดนไม่ถูกชะตากันมาตั้งแต่เริ่มต้น และพระองค์ไม่สนับสนุนที่กษัตริย์โปรดผู้แทนอังกฤษอยู่อย่างมากฝ่ายเจ้าชายมยินกันพระโอรสผิดกับเจ้าเมฆขละเสนาบดีกระทรวงอุตสาหกรรมเพราะทรงเป็นผู้มีความทะเยอทะยานในด้านการเมืองทรงหยิ่งยโสและก้าวร้าวจึงเป็นของธรรมดาที่จะไม่พอพระทัยการแต่งตั้งพระเจ้าอาขึ้นเป็นรัชทายาท พระเจ้ามินดงทรงทราบดีถึงการขัดแย้งดังกล่าวแต่ไม่เคยคาดคิดว่าเจ้าชายมยินกันจะก่อการกบฏขึ้นเพราะเจ้าชายทรงอภิเษกสมรสกับพระธิดาของเจ้าชายรัชทายาทอย่างไรก็ดีในปี 1866 เจ้าชายมยินกันและพระอนุชาคือเจ้าชายมยินกรก็เสด็จเข้าไปในสภาลุดดอขณะที่มีการประชุมกันอยู่ครบองค์และฆ่าเจ้าชายรัชทายาทและตุลาการคนอื่นๆเสียด้วยขณะนั้นพระเจ้ามินดงมิได้ประทับอยู่ในพระราชวังแต่เสด็จไปประทับอยู่ที่ค่ายพักฤดูร้อนนอกเมืองขณะที่เจ้าชายทั้งสองเข้าโจมตีสภาลุดดอก็ลอบส่งฆาตกรไปยังที่ประทับแรมฤดูร้อนด้วย เมื่อฆาตกรถือดาบเข้าไปต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้ามินดง พระเจ้ามินดงทรงมีรับสั่งให้ทิ้งอาวุธ ฆาตกรก็กระทำตาม พระเจ้ามินดงจึงเสด็จทรงม้าเข้ามาในพระราชวัง ก่อนหน้าที่บริวารของเจ้าชายมยินกันจะเข้ายึดพระราชวัง ฝ่ายเจ้าชายทั้งสองรีบออกจากสภาลุดดอไปยังที่ประทับฤดูร้อน และประหลาดใจที่กษัตริย์เสด็จหนีไปแล้ว จึงเสด็จกลับไปร่วมกับพวกที่โจมตีพระราชวัง แต่บริวารของเจ้าชายทั้งสองไม่ทราบว่ากษัตริย์เสด็จกลับวังแล้ว คิดว่าคงอยู่เพียงภายในเมือง เพื่อหากองทัพมาต่อต้าน จึงถอยทัพกลับไปยังริมฝั่งแม่น้ำและถูกกองทหารหลวงจับได้ ฝ่ายกองทัพถูกตีแตกไป เจ้าชายมยินกันและเจ้าชายมยินกรเดียง เสด็จหนีไปกับเรือกลไฟของบริษัทเดินเรือของอังกฤษในลุ่มแม่น้ำอิรวดี เข้าไปในเขตแดนอังกฤษ เจ้าชายทั้งสองถูกส่งต่อไปให้กับเจ้าหน้าที่อังกฤษที่เมืองย่างกุ้ง คุมพระองค์ไว้ แต่ต่อมาไม่ช้า เจ้าชายมยินกันก็ไปปรากฏพระองค์ที่แคว้นกะเหรี่ยง และซ่องสุมกองทหารณที่นั้น พระเจ้ามินดงต้องส่งกองทัพไปปราบกบฏ ในที่สุดเจ้าชายมยินกันก็เสด็จกลับมาเมืองย่างกุ้งอีก อังกฤษส่งเจ้าชายทั้งสองต่อไปยังกันกัตตา เจ้าชายอนุชาที่วงคตไปองค์หนึ่ง เหลือแต่เจ้าชายมยินกันถูกส่งต่อไปยังแคว้นพาราณสีและกักพระองค์ไว้ที่นั่น การกบฏของเจ้าชายมยินกันเป็นชนวนให้เกิดความร้าวฉานในความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับพม่า เพราะมีข่าวลือในตลาดมันทะเลว่า อังกฤษมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วย บรรดาเสนาบดีบางคนของพระเจ้ามินดงต่างพากันตำหนินายพันเอกสเลนเดนอย่างเปิดเผยว่า อย่างน้อยก็ได้ร่วมรู้แผนการก่อนที่การกบฏจะก่อตัวขึ้นอย่างเปิดเผย แต่ไม่ได้มีหลักฐานพิสูจน์แต่ประการใด ได้แต่ชี้ให้เห็นว่าปรากฏลึกลับก่อนและหลังการเข้าโจมตีพระราชวัง คือนายพันสเลนเดนผู้ได้รับอนุญาตให้เข้านอกออกในพระราชวังได้ทุกขณะที่ต้องการ เข้าประตูวังไปทันทีก่อนมีการบุกสภาลุดดอและยังคงอยู่ในวังตราบจนพวกกบฏออกไปแล้ว จริงอยู่ที่กัปตันเรืออิรวดีถูกเจ้าชายกบฏใช้ดาบขู่แต่ชาวพม่าเชื่อว่าเป็นเพียงการแสดงละคร เพราะทุกคนต่างสงสัยว่าเหตุใดกัปตันจึงไม่พยายามต่อต้านเมื่อพวกกบฏเข้ามาใกล้ เมื่อเจ้าชายมยินกันถูกกักขังตัวอยู่ที่เมืองย่างกุ้งนั้น คงไม่อาจเสด็จไปปรากฏตัวที่แคว้นกะเหรี่ยงได้ หากเจ้าหน้าที่อังกฤษไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย และแคว้นกะเหรี่ยงนั้นเป็นสถานที่ที่นายทหารอังกฤษใช้ประกอบกิจกรรมต่อต้านพม่า ตราบจนพม่าเสียเมืองในปีคริสตศักราช 1885 ราชสำนักพม่ายังคงเชื่อกันว่า เจ้าชายมยินกันเป็นคนในความคุ้มครองของนายพันเอกสเลเดน แต่พระเจ้ามินดงยังคงเชื่อถือในตัวพันเอกสเลเดนและเจ้าหน้าที่อังกฤษที่ย่างกุ้ง และปฏิเสธไม่ทรงยอมเชื่อข่าวลือและข้อกล่าวหาดังกล่าว กบฏมายินกันนับเป็นความเสียหายอันร้ายแรงของชาติ เป็นความเสียหายหลายทางเกือบเท่ากับสงครามทั้งสองครั้งกับอังกฤษ และช่วยให้พม่าเสียเมืองเร็วขึ้น การฆ่าหมู่สมาชิกสภาลุดดอทำให้สูญเสียกลุ่มข้าราชการที่สามารถของกษัตริย์และของประเทศข้าราชการหมู่นั้นกำลังเป็นผู้มีประสบการณ์และความรอบรู้ในหน้าที่ข้าราชการเหล่านั้นเติบโตท่ามกลางความพ่ายแพ้สูญเสียจากน้ำมือของอังกฤษ ข้าราชการเหล่านั้นไม่เย่อหยิ่งหรือไม่เคยต่อสู้เรียกร้องสิทธิอำนาจแต่ประการใดและเนื่องจากนายทหารรุ่นใหม่ยังหนุ่มและขาดประสบการณ์ พระเจ้ามินดงจึงไม่มีทางเลือกจึงจำต้องมีพระบัญชาให้ข้าราชสำนักชราทั้งหลายที่เกษียณอายุราชการไปแล้วกลับมา การก่อกบฏก่อให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวายขึ้นทั่วพระราชอาณาจักรเมื่อเวลาผ่านไปก็ยิ่งประจักษ์ว่าแม้พระเจ้ามยินการถูกเนรเทศไปอยู่อินเดียแล้วก็ยังมีผู้สนับสนุนและเห็นใจอยู่ทั้งนอกและในราชสำนักทำให้มีความยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นนายทัพนายกองที่ยังคงสวามิภักดิ์ต่อเจ้าชายรัชทายาทที่สิ้นพระชนม์ไปแล้วก็ก่อการกบฏขึ้นด้วยความไม่พอใจที่พระเจ้ามินดงไม่ประกาศตั้งโอรสเจ้าชายกระนองขึ้นเป็นรัชทายาทแทน ทหารจำนวนมากกระจายอยู่ตามชนบทพร้อมอาวุธและกระสุนครบครัน พระเจ้ามินดงจึงทรงเห็นความจำเป็นที่จะปรับปรุงกำลังทัพและอาวุธเพื่อรื้อฟื้นระเบียบและความสงบในบ้านเมือง ในปีค.ศ. 1866 ก่อนหน้ากบฏมายินกันแฟร์ได้เข้ามายังกรุงมันทะเลเพื่อขอทำสัญญาค้าขายฉบับที่2ให้เกิดประโยชน์แก่อังกฤษมากกว่าสัญญาแรกพระเจ้ามินดงทรงปฏิเสธในหลักการ มาบัดนี้ทรงประสงค์จะได้ความช่วยเหลือจากอังกฤษเพราะต้องการอาวุธ พระเจ้ามินดงจึงต้องยอมเสียเปรียบและทรงเชื้อเชิญข้าหลวงใหญ่ให้ส่งทูตมาเจรจาลงนามสัญญาค้าขายฉบับที่2ข้าหลวงใหญ่จึงถือโอกาสซ้ำเติมโดยสั่งให้ข้าหลวงใหญ่ที่กรุงพะโคคือนายอัมเบิร์ตฟิตให้ทำข้อสัญญาที่ให้ประโยชน์แก่อังกฤษให้มากที่สุดที่จะมากได้รวมทั้งข้อความที่ว่าให้กษัตริย์พม่ายอมยกสิทธิ์ควบคุมการติดต่อกับต่างประเทศให้แก่อังกฤษหรืออีกนัยหนึ่งข้าหลวงใหญ่ประสงค์จะได้อาณาจักรพม่าไว้ในอารักขาโดยไม่ต้องทำสงครามอีกและจะลดฐานะของพระเจ้ามินดงให้เสมอกับมหาราชาในอินเดียของอังกฤษ นายฟิตถวายความเคารพและสันทวไมตรีแด่พระเจ้ามินดงอย่างดีแต่ไม่รีรอที่จะรีบต่อรองอย่างรุนแรงเช่นเดียวกับสนธิสัญญายันดาโบ ขอทานมิอาจเป็นผู้เลือกได้ฉันใดพระเจ้ามินดงก็ต้องทรงยอมแพ้ฉันนั้น ถึงแม้ยามเข้าตาจนเช่นนี้แล้วพระองค์ก็หาได้ทรงยอมขายอิสรภาพของอาณาจักรไม่ ในวินาทีสุดท้ายนายฟิตตัดสินใจไม่บังคับเอาสิทธิ์ในการควบคุมการติดต่อกับต่างประเทศของพม่า ในที่สุดได้ลงนามสัญญากันในปีค.ศ. 1867 ในด้านผลประโยชน์การค้าของอังกฤษสนธิสัญญาค้าขายฉบับนั้นทำให้อังกฤษประสบผลสำเร็จดังจุดมุ่งหมายเร็วขึ้น เพราะบัดนี้ประตูเข้าเมืองจีนด้านหลังได้เปิดแล้ว นายพันสเลเดนได้รับเงินอุดหนุนจากบริษัทอังกฤษที่ย่างกุ้งจึงรีบเดินทางไปยังแคว้นบาโมและต่อไปยังมณฑลยูนนานทันทีเขาสร้างสถานการณ์ต่อต้านกษัตริย์อยู่เป็นปกติตลอดระยะทางที่ผ่านไป เมื่อข้าราชการพื้นเมืองพม่าส่งรายงานขึ้นมาถวายพระเจ้ามินดง พระองค์ก็ทรงมีบัญชาให้ช่วยเหลือนายสเลเดนต่อไป เพราะต้องเคารพข้อความในสนธิสัญญา คณะของนายสเลเดนไปถึงมณฑลยูนนานในเวลาที่ไม่เหมาะสม เพราะกำลังเกิดการกบฏอยู่ณที่นั้น อย่างไรก็ดีนายสเลเดนเดินทางต่อไปจนกระทั่งสมาชิกในคณะคนหนึ่งถูกพวกกบฏฆ่าตาย เมื่อพวกเขากลับมายังพม่า เขาก็ตั้งผู้ช่วยคนหนึ่งคือกัปตันสโตเวอร์เป็นผู้ทำการแทนผู้แทนอยู่ที่เมืองบาโม และไม่ต้องสงสัยเลย คงสั่งเขาให้ดำเนินการต่อต้านผลประโยชน์ของพม่าต่อไป นายสโตโวจึงรีบชักชวนหัวหน้าพวกคัชชินให้กบฏต่อต้านกษัตริย์พม่า และส่งกองทหารพร้อมด้วยปืนและลูกกระสุนไปให้เป็นของขวัญจากพระราชินีของชาวผิวขาว พระเจ้ามินดงทรงเริ่มเรียนรู้ที่จะเชื่อถือในคำมั่นสัญญาของอังกฤษน้อยลงตามสนธิสัญญาที่เขาขอ และได้รับคำสั่งเป็นทางการจากนายอัมเบิร์ตฟิตระบุว่าคำอนุมัติของข้าหลวงใหญ่เรื่องการนำอาวุธผ่านดินแดนอังกฤษนั้น โดยปกติมักให้ตามเส้นทางผ่าน ชาวอังกฤษผิดกับกษัตริย์พม่าที่จะไม่มีความยับยั้งการที่จะเลิกล้มข้อสัญญาที่ระบุไว้ในสนธิสัญญา ในที่สุดพระเจ้ามินดงก็ทรงตระหนักว่า ข้าหลวงใหญ่ในอินเดียและข้าหลวงในอังกฤษในพม่าตอนล่างเพียงแต่เล่นกับพระองค์ ในปีคริสตศักราช 1872 พระองค์ทรงส่งคณะทูตคนสำคัญในราชสำนักเป็นผู้นำ คือเสนาบดีกินวุ่นมินจี ผู้เป็นพระสหายใกล้ชิด และเป็นผู้เคยอยู่ใต้บังคับบัญชาเจ้าชายรัชทายาทที่สิ้นพระชนม์ไป กินวุ่นมินจีเป็นนักกฎหมายผู้มีความรู้มาก เป็นนักปราชญ์ผู้ได้รับการยกย่องนับถือทั่วประเทศ จุดมุ่งหมายสำคัญของคณะทูตไปยุโรปครั้งนี้ ก็เพื่อทำให้นานาชาติ โดยเฉพาะอังกฤษยอมรับอาณาจักรพม่าว่าเป็นอาณาจักรที่มีกษัตริย์ปกครอง เมื่อกินวุ่นมินจีไปถึงยุโรป พระนางเจ้าวิกตอเรียจะโปรดให้คณะทูตเข้าเฝ้า เขาตื่นเต้นมาก เพราะคิดว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว อย่างไรก็ดีเมื่อวันนั้นมาถึง เจ้าหน้าที่ฝ่ายอังกฤษก็กระซิบบอกเขาว่า เป็นการผิดธรรมเนียมที่จะเจรจาเรื่องของพม่าโดยตรงกับพระราชินี พิธีการในราชสำนักเซนต์เจมส์ควรเจรจาผ่านเสนาบดีต่างประเทศ แต่กินวุ่นมินจีก็ยังไม่สู้ท้อใจนัก เพราะเขาแน่ใจว่าคงจะได้เข้าพบเสนาบดีต่างประเทศที่พระราชวังวินเซอร์ก่อนเข้าเฝ้าพระราชินีด้วย เพราะเสนาบดีจะต้องเป็นผู้นำคณะทูตเข้าเฝ้าพระราชินีที่นั่น เมื่อกินวุ่นมินจีและคณะมาถึงยังพระราชวังวินเซอร์ก็รู้สึกเสียใจมากที่พบว่า มีเสนาบดีฝ่ายกิจการอินเดียคอยรอพาเข้าเฝ้า ซึ่งเป็นการหยามพระเกียรติพระเจ้ามินดงอีก เพราะการที่เสนาบดีต่างประเทศไม่อยู่ในที่นั้น แต่กลับมีเสนาบดีฝ่ายกิจการอินเดียอยู่แทน แสดงให้เห็นว่าราชสำนักเซนต์เจมส์จัดฐานะอาณาจักรพม่าไว้ต่ำกว่าไทย และจัดเป็นรัฐเล็กในอินเดียของอังกฤษ พระนางเจ้าวิกตอเรียทรงทักทายปราศัยดี แต่เนื่องจากคณะทูตผิดหวังจึงพากันเงียบงันหมด ทูตอเมริกันประจำราชสำนักเซนต์เจมส์ได้เป็นแขกรับเชิญไปงานเลี้ยงรับรองอันหรูหราที่พระราชินีพระราชทานให้เป็นเกียรติแด่ทูตพม่า เขาบรรยายไว้ในรายงานถึงรัฐบาลของเขาว่าการที่เสนาบดีฝ่ายกิจการอินเดียเป็นผู้นำคณะทูตพม่าเข้าเฝ้าพระราชินีแทนที่จะเป็นเสนาบดีกระทรวงต่างประเทศนั้น แสดงให้เห็นถึงท่าทีอังกฤษที่มีต่อพม่าคือคิดว่าไม่ใช่รัฐอิสระอีกต่อไปแต่เป็นอาณานิคม กินวุ่นมินจีพยายามรักษาพระเกียรติของกษัตริย์ด้วยการทำสัญญาการค้าและมิตรภาพกับฝรั่งเศสและอิตาลีได้สำเร็จ สนธิสัญญากับอิตาลีเพียงแต่เป็นการแสดงออกซึ่งความปรารถนาดีและมิตรภาพเสนอแนะให้เริ่มความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างใกล้ชิดระหว่างอิตาลีกับพม่าในเวลาต่อไป ส่วนสนธิสัญญากับฝรั่งเศสนั้น บรรจุข้อความเกี่ยวกับการค้าขายที่ชัดเจน รวมทั้งอนุญาตให้กษัตริย์ฝรั่งเศสได้สัมปทานทำเหมืองทับทิมในพม่า สนธิสัญญาทั้งสองจัดเป็นผลลัพธ์ที่ไม่คุ้มค่าต่อการที่คณะทูตต้องเดินทางไกลไปยุโรปแต่กินวุ่นมินจีเชื่อว่าอย่างน้อยสนธิสัญญานั้นแสดงให้เห็นความเป็นอิสระของอาณาจักรพม่า พระเจ้ามินดงประทานสัตยาบันสัญญาที่ทำกับอังกฤษแต่ทรงคัดค้านสัญญากับฝรั่งเศสในข้อเกี่ยวกับเหมืองทับทิมเพราะเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ของกษัตริย์เช่นเดียวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มิอาจให้หรือให้เช่าแก่ผู้อื่นได้ เหตุที่ทำให้พระเจ้ามินดงเสียพระทัยมิได้ยุติเพียงเท่านั้น พระองค์ยังคงต้องพบกับความอับอายขายหน้าอีกหลายประการตลอดรัชสมัยของพระองค์อังกฤษเข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายกับเรื่องราวในแคว้นกะเหรี่ยงเรื่อยมา พฤติการแทรกแซงของอังกฤษนั้นทั้งด้านทหารและพลเรือนในบริเวณดังกล่าวได้รับผลสำเร็จในระยะนี้ หัวหน้าพวกกะเหรี่ยงบางคนตั้งตัวเป็นกบฏต่อต้านพระเจ้ามินดงโดยอาศัยความช่วยเหลือทางทหารและคำแนะนำจากอังกฤษ ต่อมาเมื่อข้าหลวงใหญ่ยื่นข้อเสนอขอให้เซอร์ดักลาสฟอร์ไซนำคณะทูตมาเจรจาเรื่องเหตุการณ์ในแคว้นกะเหรี่ยงพระเจ้ามินดงก็ตอบรับข้อเสนอนั้น ในปีค.ศ. 1875 คณะทูตเดินทางมาถึงเซอร์ฟอร์ไซได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามิได้มีความเห็นใจพม่าดังเช่นราชทูตคอกและครอฟอร์ดเคยเป็นมาก่อนเขาไม่ได้มาเจรจาเป็นแต่เพียงมาเรียกร้องให้พระเจ้ามินดงทรงยอมรับว่าแคว้นกะเหรี่ยงทั้งหลายเป็นอิสระและเป็นกลาง พระเจ้ามินดงทรงกล้ำกลืนความขมขื่นและทรงยอมทำสัญญาปลดปล่อยแคว้นกะเหรี่ยงซึ่งเคยอยู่ใต้การปกครองของพม่ามาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอนุรุต เซอร์ฟอร์ไซได้ชัยชนะโดยสมบูรณ์ พระเจ้ามินดงทรงหมดกำลังพระทัยแล้วแม้ว่าพระองค์จะเสด็จอยู่ต่อมาอีก3 ปีก็อยู่ในฐานะทรงประชวรและมิได้สนพระทัยเรื่องต่างๆในอาณาจักรอีกต่อไป ในระหว่าง3 ปีนั้นพระเจ้ามินดงทรงรีรอที่จะตั้งพระโอรสองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นรัชทายาทเพราะเกรงว่าจะถูกลอบปลงพระชนเสีย ในปีค.ศ. 1875 ขณะที่พระเจ้ามินดงใกล้สวรรคตพระมเหสีคนโปรดคือเตียงดามินจีและกินวุ่นมินจีร่วมกันวางแผนยึดอำนาจด้วยการยกเจ้าชายทีบอขึ้นบนบัลลังก์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ